ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ ตลาดพระประแดงอาเขตจะระเบิดความสนุก สบายดีทีวี เชิญร่วมมหกรรมความบันเทิงสนุกสุดอลัง คนดังบุกตลาด สบายดีทีวี สี่มุมเมือง และลานตากับร้านค้าศิลปินเกมของขวัญของถูกและคอนเสิร์ตจากกองทัพศิลปินอาสยามใบเตยกระแตสโมสรชิมิ บาวี จินตราพูนลาแมนมณีวันลูลูลาลาหลวงกาดบิวกัลยาณี วิทไฮเปอร์ เส้นเล็กกล้วย ต้นข้าว เฟรม นุชวิลาวัน และตาลชยาพรอาสยาม พร้อมลุ้นรับทีวีและโทรศัพท์มือถือฟรีภายในงาน
สนุกกันให้ตลาดแตก ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้ ตลาดพระประแดงอาเขต สี่โมงเย็น
เข้าฟรี
พบกับใบเตยอาสยามที่งานสบายดีทีวี สี่ มุมเมือง มาใกล้ชิดกันเพราะใบเตยจะออกร้านและโชว์คอนเสิร์ตด้วย เจอกันตลาดพระประแดงอาเขต
วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับ มาพบกับแมน ฟรีครับ ฟรี ฟรี ฟรี
เนรมิตความสนุกโดย
เอนแชนเทอร์ไลปอนเอฟสูตรอนามัย ยามาฮ่า จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยาหมองน้ำตราถ้วยทอง True Move H สี่ จี Plus Soft Gel สเปรย์และโลชั่นทากันยุง We Give Omo Plus